แล้วก็ มาหล่อมจอมแจมไปแล้วนะแบบนี้ โอ้ย โลกของเรานี่เนาะมันเป็นโลกกลมเว้ย โลกกลมเป็นอย่างนี้แหละ พูดถึง เรื่องชีวิตของคนเรานี่นะ มันมีปัญหาที่เราจะต้องแก้อยู่มากมาย ถ้าแก้ไม่ถูกจุด มันก็ ยิ่งยุ่งกันไปใหญ่ ถ้าแก้ถูกจุดแล้วมันก็ ไปได้สะดวก บุคคลผู้จะแก้ปัญหาชีวิต ของตนได้นั้น ก็เพราะได้ฟังพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า ได้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้า เท่านั้นแหละถึงจะแก้ปัญหาของชีวิตตกไปได้ คำสอนอย่างอื่นนั่น มันแก้ได้อยู่แต่ว่าแก้ได้เป็นบางอย่างเท่านั้นเอง แก้ได้แต่อย่างที่มันตื้นๆอย่างลึกเข้าไปจริงๆนะมันแก้ไม่ได้ ความรู้ในทางโลกนั้น แก้ปัญหาได้เพียงแค่ ทำมาหาเลี้ยงชีพสะดวก คล่องตัวดี หาเงินหาทองได้ดีเพราะมีความรู้ บัดกิเลสอันมันหมักดองอยู่ในจิตใจนั้น วิชาทางโลกนั้นไม่สามารถที่จะ กำจัดมันได้เลย อุปสรรคอันสำคัญในของชีวิต ก็คือกิเลสตัณหาอวิชชา ต่างๆหมู่นี้ นับว่าเป็นอุปสรรคของชีวิต เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่า กิเลสนี่ได้แก่ตัณหา มันเป็นมูลรากของกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลาย อาศัยความอยากนี่เองนะ เป็นมูลเหตุให้คนเราสร้างกิเลส1,500ตัณหา108อะไรต่ออะไรขึ้นมา ในใจ เป็นอย่างนั้น <coughs> ทีนี้ ผู้ใดที่มา เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ แล้วเช่นนี้ก็พยายามสดับตรับฟังคำสอนไปเรื่อยๆพยายามดูตำรับตำรา แล้วเอาไปพินิจพิเคราะห์พิจารณา ให้ รู้ ว่าทำอะไร เป็นเครื่อง กำจัด กิเลสตัณหานี่ออกไปจากจิตใจนี่ เมื่อรู้ธรรมที่ระงับกิเลสตัณหานี่ แล้วอย่างนี้ก็เจริญธรรมนั้น ให้เกิดให้มีขึ้นในใจ ธรรมที่จะทำให้ตัณหา มันเบาบาง ออกไปจากจิตใจในตอนต้นนี่ พระศาสดาทรงสอนให้ คนเรานั้นมักน้อยสันโดษ <coughs> มักน้อยนั่นคือมัก ต้องการให้กิเลสตัณหาบาปธรรมอะไร ที่หมักหมมอยู่ในจิตใจนี่มันน้อยเบาบาง ออกไปเรื่อยๆ ตลอดถึงมักน้อยในปัจจัยเครื่องอาศัย เมื่อมีแสวงหาปัจจัยเครื่องอาศัยได้มาแล้ว ก็ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย รู้จักประหยัดรู้จักประมาณในการใช้การจ่าย ให้เหมาะสมกับรายได้ของตัวเอง ตนมีรายได้น้อยก็ต้องพยายาม ใช้จ่ายไปตามน้อย ใช้จ่ายแต่ในสิ่งที่จำเป็น สิ่งใดที่ไม่จำเป็นแท้ๆก็งดไว้ก่อน อันนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้มักน้อย คุณธรรมอันนี้แหละ ที่จะทำให้ตัณหามันเบาบางลงไป กับสันโดษ สันโดษนั่นหมายเอา ความรู้จัก ยินดีพอใจใช้สอย ในสมบัติที่ตนแสวงหามาได้ ตนแสวงหามาได้มากหรือได้น้อยเท่าไร ก็ยินดีใช้สอยอยู่เท่านั้น แม้ คนอื่นจะมีทรัพย์สมบัติ มากกว่าตน ตนก็ไม่อิจฉาเขา ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ไม่คิดที่จะไปแย่งชิงเอาของผู้อื่นมาเป็นของตน ตนมีเท่าไรก็พอใจใช้สอยอยู่เท่านั้นแหละ นี่ท่านเรียกว่าถือสันโดษ เมื่อมีความสันโดษยินดี ในของที่ตนมีอยู่อย่างนั้น ตัณหาความทะยานอยาก ดิ้นรนไปเกินขอบเขตนี่มันก็เบาบางลง ทำอย่างไร ตนมีบุญมีวาสนาเพียงเท่านี้ แล้วจะไปให้ มันยิ่งไปเหมือนอย่างคนที่เขา มีบุญวาสนามากกว่าตนมันจะได้ยังไง ตั้งแต่ชาติก่อนโน้นตนมัวเมาประมาท ไม่ประกอบกุศลความดีให้มากไว้ เช่นนี้ ทำบุญก็ไม่มากอย่างนี้ พอเกิดมาชาตินี้ บุญนั่นมันก็มาตกแต่งความสุขให้ตามกำลังของบุญที่ตนทำมานั้นนะ แล้วจะไปโทษใครแบบนี้นะ โทษใครไม่ได้เลยต้องโทษตัวเอง เพราะตัวเองมัวเมาประมาทอยู่ ไม่ขวนขวายสั่งสมบุญกุศลให้มากไว้ ถ้าเกิดมาในชาตินี้แล้ว ก็ยังจะมาถือว่าตน ไม่ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขา ตนเป็นคนยากจน แล้วก็ไม่คิดสั่งสมบุญกุศลต่อไป ต่อไปเบื้องหน้ามันก็ยิ่งจมลงไปสู่ความทุกข์ความยากจนข้นแค้น กลายเป็นคนอนาถาไป นี่แหละชีวิตของคนเรา ถ้าหากว่า ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อผลของกรรม ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ไม่ขวนขวายในกรรมดีไม่เพียรละกรรมชั่ว ให้เกิดมีขึ้นในตน อย่างนี้แล้ว ชีวิตนี้มันก็ต้องตกต่ำลงไปเรื่อยๆทางมันจะสูงขึ้นไม่มี ชีวิตของคนเรานี่มันจะสูงขึ้นจะก้าวหน้าไป สู่ความสุขความเจริญ ในขั้นใดๆได้ก็โดยอาศัยบุญกุศลโดยแท้จริง ไม่ได้อาศัยสิ่งอื่นใดเลย เรื่องอย่างนี้นะเราต้องพิจารณาให้มันเห็นแจ้งโดยตนเอง อย่าไปเชื่อแต่เพียงผู้อื่นอย่างเดียว ต้องน้อมเข้าไปคิดไปพิจารณาตรีตรองให้ เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบของตัวเอง แล้วนั้นแหละมันจึงจะขมักเขม้นในการบุญการกุศล ตลอดถึงบาปกรรมความชั่วก็เหมือนกัน เมื่อใครไม่น้อมเข้าไปคิดไปพิจารณา ให้เห็นแจ้งประจักษ์ด้วยปัญญาของตนแล้ว มันจะไม่ละมันเลยไม่เพียรไม่ยามละมันแหละ มีแต่สั่งสมมันไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่าไม่เห็นโทษของมัน มองไม่เห็นว่าบาปมันจะอำนวยผลให้เป็นทุกข์ได้อย่างไร เพราะทำไปแล้วก็ไม่เห็นว่ามัน ปรากฏผลอะไรเลย ทำบาปอะไรไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไปแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่จับไม่ได้แล้วก็สบายไป ไม่เห็นเป็นอะไร ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่าปูฆ่าปลา ฆ่าเป็ดฆ่าไก่กินกันอยู่นั้น ไม่เห็นว่าบาปมันสนองให้เป็นทุกข์อะไร มันก็ มีความรู้สึกเอาใกล้ๆแค่นี้แหละคนส่วนมากนะ รู้ว่าทำลงไปนั้นแล้วมันไม่เห็นมันสนอง ตอบให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอะไร ความคิดมีแค่นี้แหละ ไม่คิดให้ลึกซึ้งลงไปกว่านั้น ถ้าคิดให้ลึกซึ้งลงไปกว่านั้น มันก็จะมองเห็นได้ว่า กิริยาอาการที่ตนทำนั้นนะ มันหยาบโลนเต็มที่ มันขาดความเมตตาปราณี ในสัตว์ทั้งหลาย เป็นคนใจดำ มองไม่เห็นชีวิตของ สัตว์อื่นหรือบุคคลอื่น มองเห็นแต่ตัวเอง รักแต่ชีวิตของตัวเอง ไม่มองเห็นชีวิตของบุคคลอื่นสัตว์อื่นว่า เขาก็รักชีวิตของเขาหรืออย่างไร เหมือนกับเรารักชีวิตของตนหรือไม่ ไม่ได้คิดไม่ได้ตรองให้ละเอียดลงไป ถ้าคิดให้ละเอียดลงไปแล้ว มันก็ต้องมองเห็นได้เลยว่า ทุกชีวิตนี่เกิดมาแล้วต้องรักชีวิตของตนหมด ไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานไม่ว่าสัตว์เปรต ไม่ว่าอสุรกาย บรรดาพวกสัตว์ทั้งหลายที่ยังท่องเที่ยวเกิดตายอยู่ในโลกอันเนี้ย ต่างก็รักชีวิตของตัวกลัวตายเหมือนกันหมดเลย เมื่อใครจะไปทำร้ายมันยังวิ่งหนีมันยังบินหนีสัตว์ก็ดี อย่างนี้แสดงว่ามันรักชีวิตของมันมันกลัวตายมันไม่อยากตาย เราก็เหมือนกันถ้ารู้ว่าใครจะมาฆ่ามาตีก็ต้องหาทางหลีกเลี่ยง หรือต่อสู้แล้วแต่กรณี จะไม่ยอมให้ใครมาฆ่าเอาดื้อๆอย่างนี้ ก็เพราะรักชีวิตนั่นเองแหละ นี่ถ้าคิด เทียบกับ เอา เราไปเทียบกับเขาเอาเขามาเทียบกับเรา ดูอย่างนี้นะ มันก็จะได้ รู้สึกว่า ไม่น่าที่จะไปเบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่นเลย เมื่อมาคิดเห็นได้อย่างนี้แล้วนะ มันก็ลงความเห็นอย่างนี้แหละบัดนี้ เมื่อมันลงความเห็นอย่างนี้แล้วผู้นั้นมันก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสัตว์อื่น หาทางหลีกเลี่ยงจากการเบียดเบียน แล้ว เมื่อเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มันก็ยิ่งสะดุ้งหวาดกลัวขึ้นในใจ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลเมื่อทำบาปเป็นอาจินอย่างนี้เรื่อยไปไม่ เห็นโทษของบาปอย่างนี้ ไปจนตลอดชีวิตแล้วอย่างนี้ บาปกรรมนั้นมันจะต้องนำไปสู่นรกอบายภูมิแน่นอน ไปทนทุกข์ทรมานน้ำร้อนลวกไฟเผาอยู่ในนรก นานเป็นพันพันปีทิพย์ ไปอย่างนี้นะ พระพุทธเจ้าจึงว่าสอนให้คนละบาปนั่นนะเพราะว่า พระองค์ทรงสงสารสัตว์โลก ไม่อยากให้ไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกอบายภูมิ พระองค์จึงสอนแล้วสอนเล่า ใน พระธรรมเทศนา ที่นักปราชญ์ทั้งหลายท่านร้อยกองหรือจารึกไว้ในคัมภีร์ เมื่อไปอ่านดูค้นดูแล้ว แสดงว่าพระองค์นั้นแสดงเทศนากันใดก็ ปรารภถึงคำแนะนำให้ละเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี่นะ การยกโทษการตำหนิตีเตียนการผูกพยาบาทจองเวรกัน นี่มันเป็น ทางแห่งความทุกข์ เกือบมีทุกข์กันไปเลยธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้านั่นนะ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น เรื่องการเบียดเบียนกันนี่จึงชื่อว่าถือเป็นหลักสำคัญ ในพระพุทธศาสนานี่ เพราะว่า เท่าที่ฟังดูแล้วลัทธิอื่นศาสนาอื่นนั้น ยังไม่เคร่งครัด เท่าพุทธศาสนาเลยเรื่องการแนะนำให้เว้นจากเบียดเบียนกันและกันเนี่ย บางศาสนา ก็ยังเขียน ลงในคัมภีร์ไว้ ว่าถ้าสาวกในศาสนานั้นในลัทธินั้นนะ ไปทำลายสาวกของศาสนาอื่นลัทธิอื่น ได้เท่าใด ยิ่งได้บุญหลายตายแล้วไปสวรรค์ เขาเขียนไว้อย่างนี้ก็มี นี่แหละ อันนั้นนะแสดงให้เห็นแล้วว่าจิตมันลำเอียง ส่วนในพระพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนให้คนเรามีจิตลำเอียง อย่างนั้น ไม่ทรงสอนให้ถือพรรคถือพวก ถือก๊กถือเหล่า ถือลัทธินั่นลัทธินี้ วิเศษกว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้พระองค์ไม่ได้ทรงสั่งสอนเลย ไอ้เรื่องให้ถือก๊กถือเหล่านี่นะ ให้ถือว่า สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ล้วนแต่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้น ใครๆก็ย่อมรักความสุขเกลียดต่อความทุกข์ เหมือนกันหมดเลย ใครก็ไม่อยากตายกลัวตายเหมือนกันหมด บุคคลมาพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จึงไม่ควรเบียดเบียนซึ่งกันและกัน พระพุทธองค์จึงได้ทรงเปล่งอุทานเมื่อเวลาตรัสรู้แล้วใหม่ๆว่าอัพยาปัสสังสุขังโลเก ปานาภูเตสุสัญญโม ความสำรวมในสัตว์ทั้งหลาย คือความไม่เบียดเบียนกันเป็นสุขในโลก สุขาวิราคตาโลเก กามานังสมติกโม ความสิ้นไปแห่งความกำหนัด คือล่วงกามทั้งหลายเสียได้ เป็นสุขในโลกดังนี้ พระพุทธเจ้าทรงเปล่งพระอุทาน ออกมาดังๆอย่างนี้นะนับว่าเป็น เรื่องสำคัญมากทีเดียว ควรที่พุทธบริษัทจะพึง น้อมนำไปพิจารณา แก้ไขชีวิตจิตใจของตน ให้เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ ให้ได้ เพราะว่า พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่า ผู้ใดนะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ระมัดระวังสำรวมระวังในสัตว์ทั้งหลาย คือว่าไม่ให้ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นด้วยกาย เช่นกายก็ไม่ไปทุบไปตีผู้อื่น ไม่แสดงกิริยาหยาบโลนกับใครต่อใคร ไม่กล่าววาจา เสียบแทงคนอื่นให้เจ็บอกเจ็บใจ ไม่พูด คำเท็จฉ้อโกงหลอกลวงคนอื่นให้เสียทรัพย์เสียสิน ไม่ยุยงส่งเสริมให้คน อื่นนั้นทะเลาะวิวาทผิดเถียงกัน พูดตั้งแต่ คำอ่อนหวาน สมานไมตรีจิตต่อกันและกัน ทำอย่างไรเราจะผูกมิตรผูกญาติ กันได้เราก็ใช้คำพูดอันนั้นต่อกัน คำพูดอันใดมันจะเป็นไปเพื่อความ ทะเลาะวิวาทกันแล้วอย่าไปเอามาพูด อย่างนี้แหละจึงได้เรียกว่า เป็นผู้ที่ กลัวบาปกลัวกรรม เป็นผู้สำรวมวาจา ของตนทุกอิริยาบถไปเลย เป็นอย่างนั้น อันวาจานี่ก็เป็นสิ่งสำคัญไม่น้อยนี่ คนเรามันจะได้ทะเลาะวิวาทกันก็เพราะกล่าววาจาทิ่มแทงกันเนี่ยก่อนนะ ถ้าต่างคนต่างอยู่ไม่พูดอะไรกันเลยนี่มันไม่ได้ทะเลาะกันนะ คนเราลองสังเกตดู เพราะฉะนั้นการที่มันจะทะเลาะกันเนี่ยเพราะมันพูดกันน่ะ พูดกันไม่รู้เรื่องกัน เมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วมันก็เอาแล้ว แต่ทะเลาะวิวาทกันเข้าไป อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดกันให้รู้เรื่องกัน เมื่อเกิดความคิดความเห็นอะไรไม่ตรงกัน บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราก็ควรหันหน้าเข้าพูดกันว่า เรื่องนี้มันเป็นมาอย่างไร สาวหาต้นตอของมัน เมื่อรู้ต้นตอของมัน เรื่องนี้มันเป็นมาอย่างนั้นมันถึงได้ขัดแย้งกันมัน เอาทำอย่างไรเราจะไม่ขัดแย้งกัน มันนี่ก็หาวิธีการสิวันนี้ ก็แบ่งกันคนละครึ่งเลย ถ้าเป็นความเห็นน่ะไม่ตรงกันนะ เอาแบ่งกันคนละครึ่งไปซะมันก็หมดเรื่องกันไป ให้ถูกเหมือนกันหมดนะแต่ว่าเอาคนละครึ่งกัน คนฉลาดมันต้องหาอุบายวิธี รักษาความสมัครสมานสามัคคี ซึ่งกันและกันไว้ให้ได้ นี่ บรรดานักปราชญ์ทั้งหลายนะ ท่านย่อมมีอุบายแยบคาย ประสานสามัคคี ของคนหมู่มากไว้ได้ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นทุกคนเรามันต้องใช้ปัญญา เราจะไปอาศัยตั้งแต่ความคิดความเห็น เฉยๆ ความคิดความเห็นบางอย่างมันก็ ลำเอียงอยู่ในใจ มันเข้าข้างตัวเองก็มี อย่างนี้แหละมันไม่ แน่นอนนะ ถ้าเราใช้ปัญญาพินิจพิจารณา เหตุผลในเรื่องนั้นๆให้เห็นโดยแจ่มแจ้งแล้ว จึงพูดออกไปทำออกไป มันก็ไม่ค่อยผิดพลาด มันก็ถูกใจของคน ทั่วไปนั่นแหละถ้าเราทำ อะไรไปพูดอะไรไปถ้ามันถูกต้องแล้วนะ ถ้ามีเหตุมีผลเพียงพอ เรียกว่าเหตุผลนั้นมันเป็นไปในทางที่ดี ไม่ได้เป็นไปในทางที่เสีย เช่นนี้นะมันก็พออกพอใจด้วยกัน ทุกฝ่ายนั่นเองนะ แต่คนส่วนมากทำอะไรพูดอะไรมักจะดำเนินไปตามความเห็นของตนโดยส่วนเดียว บางทีความเห็นของตนนั้นมันไม่เป็นธรรมไม่เป็นศีลก็มี อย่างนี้แหละแล้วจะให้คนอื่นเขาเอาตาม เช่นนี้มันไม่ได้ เพราะความเห็นความคิดความเห็นของตนมันไม่เป็นธรรม ไม่ตรงต่อศีลอย่างนี้นะ คนผู้รู้ศีลรู้ธรรมดีเขาก็ไม่เอาตาม แล้วก็จะไปโกรธให้เขาอย่างนี้มันจะไปถูกต้องยังไงอ่ะ มันไม่ถูกต้องเลย นี่แหละบรรดานักปราชญ์ทั้งหลายท่านสังคมสมาคมกัน ท่านไม่มีเรื่องวิวาทบาดหมางอะไรกันก็เพราะว่าต่างคน ต่างก็มีเหตุมีผล อันตรงต่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราเอาพระธรรมนั้น เป็นแกนกลาง ถ้าความคิดความเห็นอะไรมันตรงต่อพระธรรมแล้วก็ใช้ได้เลยยอมรับรองกันได้ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแหละ ไอ้เรื่องที่ปรารภขึ้นมาเบื้องต้นว่า คนเรานั้นต้องรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า มันถึงได้แก้ปัญหาของชีวิตตกได้ นั่นมันก็ สมเหตุสมผลดังที่แสดงมานี่แหละ เมื่อเรายึดเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก ปฏิบัติแล้ว ต่างคนต่างก็น้อมความคิดความเห็นของตนให้ มาลงกับธรรมะนี่ ให้ได้แล้วก็เป็นนั้นว่า ลงเอ่ยกันได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนะ แล้วสุดท้ายแท้ๆนะ ก็ลงสู่ไตรลักษณ์ ถ้าเรื่องใดมันยุ่งๆมันแก้ไม่ตรงจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ของใคร อย่าไปยึดถือเอามันเลยปล่อยวางมันซะ เมื่อปล่อยวางมันแล้วมันก็ไม่ยุ่งเท่านั้นเอง ไม่มีใครได้เปรียบใครเสียเปรียบใคร เมื่อต่างคนต่างวางลงไปแล้วมันก็หมดเรื่องกันไป นี่ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ผู้รู้ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ท่านดำเนินชีวิตไปอย่างนี้ ต้องให้เข้าใจ พระอริยบุคคลทั้งหลายท่านบำเพ็ญ ปฏิปทาไปอย่างนี้แหละ เหตุนั้นพระอริยบุคคลทั้งหลายท่านจึงไม่มีการทะเลาะวิวาทขัดแย้งอะไร กันแม้จะอยู่ร่วมกันเป็นหมื่นเป็นแสน ท่านก็ไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยนะ ลองวาดมโนภาพดูสิ พระอริยบุคคลทั้งหลายนะ บางคนก็จะว่าอ้าวอันนั้นท่านเป็นอริยบุคคล เรายังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล แล้วจะให้สงบระงับอย่างท่านได้อย่างไร มันก็จะต้องว่ากันมาอย่างนี้แหละ จริงอยู่เราก็ยังไม่เป็นพระอริยบุคคล แต่ว่าเราเชื่อไหม ว่าพระอริยบุคคลท่านมีความสุขสบาย เพราะท่านละความยึดความถือในเรื่อง ชั่วร้ายต่างๆนี่ เราจะตอบว่าไงแบบนี้นะ ก็ต้องตอบว่าเชื่อเลย เชื่อพระอริยบุคคลเนี่ย เหตุที่ท่านสบายท่านไม่ทะเลาะวิวาทกัน ก็เพราะท่านมาละความยึดความถือ ต่างๆทีนี้เมื่อเรามาเพียรพยายามละความยึดความถือ มั่นต่างๆตามพระอริยบุคคลทั้งหลายไปอย่างนี้ เราจะมีความสุขไหม แน่นอนต้องมีความสุขแท้ ถ้าเช่นนั้นน่ะ เราจะเดินตามรอยของพระอริยเจ้าไม่ได้หรือ ต้องได้แน่นอน เพราะว่า ท่านผู้จะเป็นพระอริยบุคคลนะ ท่านก็เป็น คนธรรมดาสามัญนี่แหละไปก่อนนะ แต่เมื่อท่านดำเนินตามทางของพระอริยบุคคลแล้ว ในที่สุดท่านก็เลยได้เป็นพระอริยบุคคลไป อย่างนี้แหละ ถ้าไม่ดำเนินตามทางของพระอริยบุคคลแล้วก็ ไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล สักหน่อยเดียวละเกิดไปชาติใดก็ ไม่ได้เป็นนะ จะเกิดสักกี่ชาติก็ไม่ได้เป็น ก็ลองสังเกตดูหลักธรรมะเป็นไงล่ะ นี่หลักธรรมะพระศาสดา ทรงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลาย ปฏิบัติตาม มรรคมีองค์8ประการ หรือว่าศีลสมาธิปัญญา นี่ เป็นข้อปฏิบัติสายกลาง ไม่ว่านักบวชหรือคฤหัสถ์ย่อมมีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติตามได้ทั้งนั้นเลย แล้วเมื่อปฏิบัติตามไปไม่ท้อไม่ถอยแล้ว ก็มีสิทธิ์ที่จะได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้เช่นเดียวกัน ท่านที่ได้บรรลุไปแล้วนั้นท่านก็ปฏิบัติตามทางสายนี้ เมื่อท่านกำลังปฏิบัติอยู่นั้นท่านก็เป็นคนธรรมดาสามัญไปนั่น แต่ท่านเอาธรรมของพระอริยเจ้านั้นมา สวมใส่กายวาจาใจ เรื่อยไป ธรรมของพระอริยเจ้านั่นแหละ ก็จึงขจัดกิเลสตัณหา อวิชชาอันมีอยู่ในใจนั้นให้ หมดไปสิ้นไปจากจิตใจของท่าน ท่านจึงได้เป็นพระอริยบุคคล ศีลสมาธิปัญญานี่ก็เป็นโลกียธรรมเหมือนกันนะ ยังไม่เป็นโลกุตระธรรม แต่หากว่าเป็นหนทาง ก้าวไปสู่โลกุตระธรรม เมื่อบำเพ็ญให้ เจริญเต็มที่แล้ว ทำหน้าที่กำจัดกิเลสให้หมดสิ้นลงไปแล้ว มรรคอันมีองค์8ประการนี้ก็ดับไป ไม่ใช่ว่ามันตั้งอยู่เมื่อไหร่อะดับไป มันเหลือตั้งแต่ดวงจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นแหละ เป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ใครๆเอาธรรมะเหล่านี้ปฏิบัติไป น้อมเข้าสู่จิตใจของตนไป ธรรมะเหล่านี้ก็ไปทำหน้าที่กำจัดกิเลสให้เบาบางไปหมดไปสิ้นไป ได้เพราะฉะนั้นแหละ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็พึ่งพากันแก้ปัญหาชีวิตของตน ด้วยการดำเนินตามทาง ข้อวัดปฏิบัติที่พระบรมศาสดา ทรงแนะนำสั่งสอนไว้แล้วนั้น ให้เต็มความสามารถของตนของตน ก็จะได้ประสบผลคือความหลุดพ้นจากทุกข์ตามเป้าหมาย ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้